Everyone. My name is ศุภกร เลี่ยมดวงแข I'm student in ประถม five slash eight at อนุบาลร้อยเอ็ด School. Unit three บทที่สาม Unit three บทที่สาม Healthy Habits กิจวัตรเพื่อสุขภาพที่ดี Healthy Habits กิจวัตรเพื่อสุขภาพที่ดี What are the children in the one doing? เด็กๆในภาพที่หนึ่งกำลังทำอะไร How many children are there in the swimming pool? มีเด็กๆจำนวนเท่าไหร่ในสระว่ายน้ำ What are the children in the three doing? เด็กๆในภาพที่สามกำลังทำอะไร What kind of fruit are there on the table? มีผลไม้ชนิดอะไรบนโต๊ะ Are the children in the four feeling well? มีเด็กๆในภาพที่สี่รู้สึกสบายดีไหม Grape องุ่น Watermelon แตงโม Ham แฮม Sweet หวาน Fruit ขนมปังปิ้ง ซีเรียลธัญพืช Lollipop ลูกอม คุกกี้ขนมคุกกี้ Sausage ไส้กรอก Hot dog ฮอทดอก Pizza พิซซ่า Salad สลัด แอปเปิล แอปเปิ้ล Fish ปลา Rice ข้าว Coke โค้ก Water น้ำ Candy ลูกกวาด Bread ขนมปัง ช็อกโกแลต ช็อกโกแลต Healthy สุขภาพดี Unhealthy สุขภาพไม่ดี Fruit is good for me ผลไม้ดีต่อฉัน I eat I eat it every day ฉันไม่ ฉันกินมันทุกๆวัน Chocolate is not good for me ช็อกโกแลตไม่ดีต่อฉัน I don't eat it ฉันไม่กินมัน Egg ไข่ Milk นม Juice น้ำผลไม้ Orange juice น้ำส้ม Fruit salad สลัดผลผลไม้ Sandwich แซนด์วิช Hamburger แฮมเบอร์เกอร์ Orange ส้ม Tomato มะเขือเทศ Chicken ไก่ Ice cream ไอศกรีม Cake เค้ก Carrot แครอท Lunch box กล่องอาหารกลางวัน What have you got for lunch? คุณทานอะไรสำหรับอาหารเที่ยง I got some a sandwich ฉันทานแซนด์วิช Have you got any fruit? คุณมีผลไม้ไหม Yes, I got some watermelon มีฉันมีแตงโม What have you got to drink? คุณมีเครื่องดื่มอะไร I got some water ฉันมีน้ำเปล่า Fruit salad สลัดผลไม้ Ingredient ส่วนผสม Recipe ตำราตำรับ First ครั้งแรก Next ต่อมาถัดมา Then และและหลังจากนั้น When เมื่อ Finally ท้ายที่สุด The girl in an orange shirt is playing a computer game เด็กผู้หญิงในเสื้อสีส้มกำลังเล่นเกมคอมพิวเตอร์ Do exercise ออกกำลังกาย Take a shower อาบน้ำด้วยฝักบัว Clean teeth ทำความสะอาดฟัน แปรงฟัน Headache ปวดหัว Toothache ปวดฟัน Stomachache ปวดท้อง Sore throat เจ็บคอ Cold เป็นหวัดหนาว What's wrong with Robert? โรเบิร์ตผิดปกติอะไร He has a headache เขาปวดศีรษะ I have a toothache ฉันปวดฟัน You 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 should go to see the dentist. คุณควรไปพบหมอฟัน I have a cold. ฉันเป็นหวัด I have a toothache. ฉันปวดฟัน I have a headache. ฉันปวดหัว I have a stomachache. ฉันปวดท้อง I have a sore throat. ฉันเจ็บคอ You should You should have a hot drink. คุณควรดื่มน้ำร้อน You should exercise. คุณควรออกกำลังกาย You shouldn't eat anything and you should go to see the dentist. คุณไม่ควรกินอะไรและคุณควรไปพบทันตแพทย์ You shouldn't eat anything. คุณไม่ควรกินของหวาน You shouldn't eat sweet. คุณไม่กิน คุณไม่ควรกินของหวาน You should go to bed. คุณควรเข้านอน I have a toothache. ฉันปวดฟัน You should go to see the dentist. คุณควรไปพบทันตแพทย์ You shouldn't eat anything. คุณไม่ควรกินอะไร What's wrong with you, Joe? โจมีอะไรผิดปกติเหรอ I have a headache. ฉันปวดศีรษะ You you should go to bed. คุณควรเข้านอน How are you? คุณสบายดีไหม Oh, what's wrong? โอมีอะไรผิดปกติเหรอ Don't eat anything, then go to see the dentist. อย่ากินอะไรหลังจากนั้นไปพบหมอฟัน You always clean your teeth after meal. คุณความคุณทำความสะอาดฟันหลังมื้ออาหารเสมอหรือไม่ Do you clean your teeth after meal? คุณทำคุณคุณควรทำความสะอาดฟันหลังมื้ออาหาร Yes, a good idea. นั่นเป็นความคิดที่ดี Yes, you are right. ใช่ คุณทำถูกต้องแล้ว I have a toothache. ฉันปวดฟัน I'm not I'm not well. ฉันไม่สบาย No, I don't. ฉันไม่ได้ทำ Do you like pizza? คุณชอบพิซซ่าใช่ไหม Do you like doing exercise? คุณชอบออกกำลังกายไหม Is it difficult or easy for you? มันยากหรือมันง่ายสำหรับคุณ Can you run fast? คุณสามารถวิ่งได้เร็วไหม What is your favorite sport? กีฬาอะไรที่คุณโปรดปราน Do you eat breakfast? คุณรับประทานอาหารเช้าเช้าไหม Do you eat a lot of vegetable? คุณกินผักมากใช่ไหม Do you clean your teeth after meal? คุณทำความสะอาดฟันหลังมื้ออาหารใช่ไหม Do you on Do you exercise? คุณออกกำลังกายใช่ไหม Do you like drinking water? คุณชอบดื่มน้ำใช่ไหม Do you sleep eight eight hours at night? คุณนอนหลับแปดชั่วโมงต่อคืนใช่ไหม Do you watch a lot of T V? คุณดูทีวีมากไหม Do you Do you get a lot of คุณเป็นหวัดบ่อยไหม Do you eat sweet vegetable? คุณกินขนมระหว่างมื้ออาหารไหม Do you eat cake and chocolate? คุณกินเค้กและช็อกโกแลตไหม Always สม่ำเสมอ ร้อยเปอร์เซ็นต์ I always go shopping after work. ฉันไปซื้อของสม่ำเสมอหลังจากเลิกงาน Usually ปกติ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ Normally Generally โดยทั่วไปธรรมดา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ Often บ่อยๆ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ Sometimes บางครั้ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ Occasionally เป็นครั้งคราว สามสิบเปอร์เซ็นต์ Seldom นานๆครั้ง สิบเปอร์เซ็นต์ Hardly Hardly แทบจะไม่เคย ห้าเปอร์เซ็นต์ Never ไม่เคย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ Do you eat a lot of fruit? คุณกินผลไม้มากไหม Do you walk to places near your house? คุณเดินไปสถานที่ต่างๆ ใกล้บ้านของคุณใช่ไหม Do you like doing exercise? คุณชอบออกกำลังกายไหม Do you sleep sleeping for eight hours at night? คุณนอนหลับแปดชั่วโมงต่อคืนใช่ไหม Do you take a shower in the morning? คุณอาบน้ำด้วยฝักบัวในตอนเช้าใช่ไหม Do you clean your teeth every night? คุณแปรงฟันของคุณทุกๆคืนใช่ไหม Do you drink cola? คุณดื่มโคลาใช่ไหม Do you watch a lot of television? คุณดูทีวีมากใช่ไหม Do you play a you Do you play lot of computer game? คุณเล่นเกมคอมพิวเตอร์มากใช่ไหม Does it go? Yes, it does. No, it doesn't. Does she go? Yes, she does. No, she doesn't. Does he go? Yes, he does. No, he doesn't. Do you go? Yes, I do. No, I don't. Do I go? Yes, you do. No, you don't. Do they go? Yes, they do. No, they don't. Do we go? Yes, we do. No, we don't. How many hours do you sleep at night? คุณนอนตอนกลางคืนคุณนอนกี่ชั่วโมง What time do you go to bed? คุณเข้านอนเวลาเท่าไหร่ Name three kind of drink. คุณชื่อเครื่องดื่มสามชนิด Do Name four kind of vegetable. ชื่อผักสี่ชนิด What do you have for lunch? คุณรับประทานอาหารเที่ยงอะไร What food can you eat every day? คุณสามารถกินอาหารอะไรทุกๆวัน Name two kind of unhealthy food. ชื่ออาหารที่ไม่ดีต่อสุขภาพสองชนิด อาหารขยะ Name three kind of healthy food. ชื่ออาหารเพื่อสุขภาพสามชนิด What What exercise do you do? คุณออกกำลังกายแบบใด What do you have for dinner? คุณรับประทานอาหารเย็นอะไร What do you like to drink? คุณชอบดื่มอะไร What What sport do you play? คุณเล่นกีฬาอะไร What do you have breakfast? คุณรับประทานอาหารเช้าอะไร Thank you. Goodbye.